สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อยางป้ายแดงถอดศูนย์พี่ๆสนใจเป็นยางรุ่นไหนนะคะ อ่า เป็นยางเบอร์อะไรแม็กพร้อมยางรุ่นไหน สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลย ที่กำลังเปลี่ยนไปนี้นะคะ อ่า จะเป็น ล้อนะคะอินโนวารุ่นใหม่ลูกค้าค่ะสวยมากเลยนะคะ แอดมาไม่ทันลูกค้านะคะ คือ เขาเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วกันเนาะ อืมใส่กับ โตโยต้าครอสลูกค้าสวยมากเลยแม็กลายเนี้ยนะเป็นของอินโนวานะคะ ขอบสิบแปดอืมลูกค้าจากนครปฐมค่ะ นะคะ ขอบพระคุณมากเลยลูกเป็นลูกค้าเก่า เป็นลูกค้าเก่านะคะเฮียแกน่ารักมากเลยพี่ๆนะคะ เปลี่ยนยางทีไรก็นึกถึงกันตลอด สวยเป็นขอบสิบแปดค่ะ สามารถใส่โตโยต้า ครอสได้เลย อันนี้เป็นโคโรนาหรือเปล่าลูกค้าเนาะ ไปดูสิ โคโรนานะคะโคโรนาคอส อ่า Bridgestone Alenza นะคะ ตัวนี้ขอบสิบแปดสวยๆลูกค้า แต่ว่า โซนเอาหมด เนาะเพราะว่า ล้อมันสวยเนาะ ไม่ค่อยมีคนถอดพี่ๆ ไม่ค่อยมีคนถอดล้อหนึ่งชุดนะ อินโนวาป้ายแดงหนึ่งคันลูกค้า เขาไปใส่ล้ออะไรฮึพี่ๆไปแต่งเนาะไปใส่ล้อแต่งนะคะ อ่าและตอนนี้นะคะกำลังเปลี่ยนยางรถเก๋งยางรถเก๋งตอนนี้เรามียางใหม่นะคะสาม choice สามราคาให้เลือกลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะพี่นะนะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางก็ได้เช่นกันเนาะของพี่เขาเป็นยาริสนะยาริสขอบสิบห้านะคะ วันนี้มาเปลี่ยนยาง มาเปลี่ยนยางก็จะมีเดตันนะคะ ที่ร้านมียางเปอร์เซ็นต์สองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบหกบ้างไหม ลูกค้ายางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะมันไม่ค่อยมีพี่หนูต้องแจ้งลูกค้าตามตรงเนาะ คุณใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ในภาวะแบบนี้คือคนที่มาเปลี่ยนอะจำเป็นจริงๆใช้งานแบบสุดๆเลยพี่ นะใช้งานแบบสุดๆเลยยางเปอร์เซ็นต์สวยๆเนี่ยคือหาหายากมากๆเลยลูกค้านะคะสองสี่ห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดเนี่ยบางคันนะพี่สิบปี สิบปีนะคะจะทำยางอะไรอ๋อยางอะไรต้องมาดูหน้าร้านลูกค้ายางอะไรก็หาเอ่อที่มันพอใช้ได้ก็พอเพราะว่าหน้าที่ของล้ออะไรมีแค่หน้าที่สแปร์ไว้ใช้ฉุกเฉินเฉยๆเนาะลูกค้าต้องมาดูหน้าร้านค่ะนะคะต้องมาดูหน้าร้านนะพี่ๆถ้าเป็นยางอะไหล่นะคะหรือลูกค้าไม่ต้องไปหาใหม่เนาะเพราะว่าซื้อใหม่ก็เสียดายตังค์หาร้านใกล้บ้านก็ได้ลูกค้า ระบุไปเลยว่าเอาไว้ทำยางอะไหล่นะคะเอาไว้แค่พอใช้ได้ก็พอนี่ สอง สองอะไรก่อนยางเบอร์หนึ่งแปดห้าลูกค้าเออยางเบอร์หนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้านะคะมี เอาเดตันก่อนเอาเดตันก่อนนี่เดตันเดตันนะคะสี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าขาเดตัน by Bridgestone นะคะ รุ่น ดี ที สามสิบ สี่เส้น ห้าพันห้าร้อย บาทใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลย Mazda บี ที ห้าสิบ ขอบสิบแปดใส่ขอบยี่สิบของ Ford Ranger ได้เลยลูกค้าค่ะคุณมงคลได้เลยนะเดี๋ยวน้องพาไปชมนะคะ ใส่สิบแปดก็สวยยี่สิบก็ได้ลูกค้า เดิมเดิมของพี่เท่าไหร่เดิมของพี่เท่าไหร่คะพี่มงคลเดิมสิบเจ็ดไหมหรือสิบแปดอันนี้จะเป็น Dunlop ลูกค้า Dunlop ก็จะเป็นรุ่นนะคะ enasave อี ซี สามร้อย พัทนะเป็นรุ่นพัทลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมใหม่ของ Dunlop เนาะมันจะมีสามร้อย สามร้อยพัทนะคะประหยัดน้ำมันนะคะตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทรวม ติดตั้งใส่ถ่วงให้ครบเลยลูกค้าค่ะจบเลยเป็นยางรถใหม่ด้วยรู้สึกว่าสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดเลยลูกค้าสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบสี่นะคะแล้วก็จะมีมีซีรีส์หกสิบห้าด้วยพี่ๆหกสิบห้าอยู่ไหนเนาะหกสิบห้าอยู่แถวนี้แหละลูกค้าหกสิบห้าจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้าหนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้านะคะก็จะเป็นสเปคเดียว Mazda สองนะลูกค้า Mazda สองใส่ได้นะคะใส่ได้เลยตรงรุ่นตรงรุ่นเดี๋ยวน้องพาไปชมนะคุณมงคลตามมาเลยครับ ตามมาเลย แป๊บหนึ่งนะลูกค้า แป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งนะ โอเคไปก่อนดีกว่า ไปต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อกี้รอส่งสัญญาณนะคะ ให้คนหันมา ไม่มีใครหันมาลูกค้าเพราะว่าเขาทำงานอยู่อืม นี่เลย Dunlop เอ ที สองสี่ห้าไม่มีโอ้สองสี่ห้ามีมีมีลูกค้า สองสี่ห้าเจ็ดสิบแปดสิบหกมีค่ะนะคะมาเถอะพี่นะคะ พี่ใหม่สองสี่ห้าเจ็ดสิบแปดสิบหกกับรถใหม่มาแล้วสี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทลูกค้ามานะคะแล้วก็ยางเอ่ออะไรค่อยมาหายางเปอร์เซ็นต์เอาเนาะ สี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทลูกค้าใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยพี่เอาแม็กมาได้เลยนะค่ะลูกค้าสอบถามทาง inbox แล้วก็ทางไลน์เรียบร้อยแล้วนะ เอาแม็กมาได้เลยจ้ะไม่มีค่าบริการเพิ่มนี่เลยพี่มงคล ตัวสปอร์ตพี่ชอบไหม นะคะเอามาได้เลยหรือของพี่ถ้าเกิดว่าเป็นขอบสิบแปดเนาะมาเอาตัวสปอร์ตตัวนี้ อุ้ยมี อ่า Wildtrak ตัวนี้ลูกค้าที่ถามหานะที่มันเป็นแม็กสีสีเทากาไฟอ่ะลูกค้า ยินดีค่ะพี่ใหม่ขอบขอบคุณครับค่ะได้เลยยินดีให้บริการนะถ้าเกิดว่าเพิ่มเติมพี่ใหม่ทักแชทหาน้องได้เลยนะคะตัวนี้จะเป็น Ford Wildtrak เนาะสีที่ตามหากันมาแล้วนะลูกค้ามีอยู่กี่ชุดก่อนตอนนี้มีอยู่หนึ่งชุดพี่ๆขาเนี่ยมาเอานะชุดโปรอยู่ที่ หมื่นหกพัน เอาล้อเก่าขนาดเดียวกันมาแลกซื้อพี่มงคลใช้ขอบสิบแปดอยู่หรือสิบเจ็ดนะคะหรือขอบยี่สิบโอ้ยมาได้มาได้ บี ที น่าจะเป็นสิบเจ็ดก็ไม่สิบแปดนี่แหละมาเลือกนะลูกค้าเผื่อว่าถ้าใช้งานกำลังดีนะคะก็เป็นสิบแปดก็พอหรือสิบเจ็ดขึ้นมาสิบแปดก็พอถามว่ายี่สิบใส่ได้ไหมใส่ได้ลูกค้าแต่เอ่อความ นุ่มนวลเนาะมันก็อาจจะไม่สู้สิบแปดแล้วแต่ชอบพี่ๆแล้วแต่ชอบเลยนะคะอ่าเราใช้งานหนักไหมบรรทุกไหมหรือว่าไม่เลยพี่ชิวๆนะคะใส่ได้เลยขอบยี่สิบมันก็คือจะสวยนะคะมีเพิ่มสีสันในการขับขี่นั่นเองเนาะนะคะเพิ่มสีสันในการขับขี่นั่นเองถามว่ามันจะกินน้ำมันไหมนะคะถ้ารถเราไม่เก่ามากลูกค้าถ้ารถเราไม่เก่ามากอันนี้คือน้องต้องแจ้งตามจริงเนาะมันก็อาจจะไม่มีผลสักเท่าไหร่นะคะลูกค้าถ้างั้นเขาไปใส่ล้อแต่งกันไม่ได้ลูกค้านะคะเนาะถ้างั้นไปใส่ล้อแต่งแบบล้อแบบว่าเบิ่มๆยางใหญ่ๆไม่ได้นะคะแต่อันนั้นคือเขาก็จะเซตระบบช่วงล่างใหม่นะอยู่ที่การใช้งานของเราเลยลูกค้านะคะ อยู่ที่การใช้งานของเราเลือกได้เลย อันนี้ขอบยี่สิบเหมือนกันพี่ๆนะคะตัวนี้จะเป็น ไทเทเนียมสัปดาห์ใหม่ด้วยสัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดเห็นไกลๆเลยนะคะ เอาขนาดเดียวกันมาแลกแลกซื้อ หมื่นหกพี่ๆถ้าเกิดว่าของพี่สิบเจ็ด สิบแปดแล้วอยากจะมาเพิ่มเป็นขอบยี่สิบก็คือเพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยลูกค้านะคะเพราะว่าขนาดแม็กน้ำหนักไม่เท่ากันจ้ะเนาะอืม อันไหนอีกลูกค้าพี่ๆขอบคุณครับแล้วเจอกันหูหนูมานะลูกค้านะคะพี่มงคล มาถึงนะพี่บอกเลยนะว่า พี่คือพี่มงคลครับเออน้องจะดีใจอย่างมากนะคะ ที่ดูไลฟ์สดวันนั้นนะคะขอบสิบหก X Series สีดำเข้าวันไหนคุณพี่ณัฐนนท์พี่พี่ชอบตัวท็อปไหมลูกค้าพี่ไม่ชอบตัวท็อปหรอ เนี่ย น้องมีแต่ตัวท็อปอะพี่ X Series น้องไม่มีเลยลูกค้า อืม พี่ชอบ X Series ใช่ไหม ยังไม่มีสินค้าเข้าเลยลูกค้า เอาตัวท็อปไหมตัวท็อปก็สวยนะ อืมมันเป็น two-tone รถพี่สีอะไรถ้าใส่ตัว two-tone จะสวยนะลูกค้ามาลองก่อนนะคะลูกค้าตั้งธงมาเอา X Series เดี๋ยวมีของเข้าน้องจะรีบอัปเดตหน้าเพจเลยเนาะลูกค้าเนาะพี่ณัฐนนท์นะคะ อ่า ไปดูล้อป้ายแดงของ อีซูฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ อัปเดตโอ้ ใครรออันติเมตขอบยี่สิบของ อีซู มิว เอ็กซ์ นะมาแล้วนะพี่ๆนะคะมาแล้วนะเดี๋ยวน้องจะลงพรีวิวนะคะถ่ายเป็นภาพนิ่งพร้อมแจ้งรายละเอียดราคาครั้งหนึ่งเนาะลูกค้าจะได้เห็นเห็นเส้นสีหน้ายางเห็นสัปดาห์ยางคือตอนนี้มาเขานอนอยู่ที่หน้าร้านลูกค้ายังไม่ได้เอาเข้านะคะอ่ะ นี่จ้ะ ดูขอบสิบเจ็ดซีชุดโปรยังมีไหมมีลูกค้าขอบสิบเจ็ดชุดโปรนะคะ อีซู Highlander เนาะยังมีให้พร้อมให้บริการนะคะอ่าอยู่ที่ ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทลูกค้าถ้าเป็นล้อ MU-X ยางติดมาจะเป็น Dunlop ค่ะถ้าเป็นกระบะ Highlander ยางติดมาจะเป็น Bridgestone แม็กลายเดียวกันเลยลูกค้าต่างกันที่ยี่ห้อยางแล้วก็ราคานะคะถ้าเป็น Bridgestone ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะมันมีทั้งปลายปียี่สิบสามปียี่สิบสี่แบบนี้สัปดาห์ยางเนาะพี่เนาะนะพูดถึงยางนะคะอ่ะ Dunlop Dunlop ก็ประมาณนี้ลูกค้าอันนี้คือใหม่มากๆเลยนะคะพี่ๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทรวม turn นะคะรวม turn ล้อเก่าถ้าถึงรอบเป็นยางนะคะฝาจะหลุดฝาจะหายนะคะน็อตไม่มีหรืออะไรเงี้ยเอามาได้เลยลูกค้าก็คือจบราคานั้นขอให้ถึงรอบเปลี่ยนยางอย่างเดียวเนาะนะคะลูกค้าชอบถามว่าของพี่เอ่อ ล้อมันแตกนะคะล้อมันแตกยางไประเบิดมามันไปเบียดมามันสภาพไม่สมบูรณ์มาได้เลยลูกค้านี่คือ จบทุกอย่างแล้วนะคะตามที่น้องแจ้งเลยเอ้านี่ไงมิซูนะคะใครหามิซูอยู่เนาะเนี่ยลูกค้าหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองมิซูนะคะ มิซูตัวนี้ขอบเท่าไหร่สิบเจ็ดลูกค้าสิบเจ็ดอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหรือหนึ่งหมื่นแปดพันนี่แหละลูกค้ารวม turn เนาะอันนี้คือมันจะเป็นยางติดมา Bridgestone ลูกค้าค่ะนะคะเดี๋ยวราคาหนึ่งคือหนูไม่แน่ใจประมาณหมื่นเจ็ดหรือหมื่นแปดเดี๋ยวจะถ่ายเพราะว่า จะได้ถ่ายพรีวิวลงลงรายละเอียดให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเนาะตัวนี้นะคะ ยางดีลูกค้า Bridgestone สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดค่ะแล้วมีขอบสิบหกอีกด้วยนะหนูดูก่อนว่าสิบหกหรือเปล่าแม็กมันคล้ายๆกันเนี่ยสิบเจ็ดหมดเลย สิบเจ็ดอืมน้องดูยังไงสิบหกก่อนมีแต่สิบเจ็ดนะพี่ว่าใช่ลูกค้ามีแต่สิบเจ็ดจริงๆด้วย สิบหกน่าจะขายไปแล้วนี่เลยลูกค้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะถ้าใครใช้มิตซูบิชิไททันเนาะเน้นใช้งานนะลูกค้าแข็งแรงทนทานค่ะและยางที่ติดมากับ อ๋อรุ่นนี้คือดีมากทนลูกค้าขาเป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่นะคะตัวนี้ ยาง ดีทน แม็กก็ลูกค้า อ่าก็พิจารณาเอานะคะใส่ปาเจโร่สปอร์ตได้นะคะปาเจโร่สปอร์ตถ้าเป็นรุ่นเก่าเน้นใช้งานก็แนะนำเลยตัวนี้แข็งแรงทนทาน ทนมากยางที่ติดกันกับมิซูนะคะทุกรุ่นทุกรุ่นเลยลูกค้าอันนี้จริงๆนะคุณพี่ใหม่อยู่หรือเปล่าสองสี่ห้านี่ตัวนี้นี่รอพี่เยอะมากหลายชุดเลยนะคะลูกค้าพี่ใหม่มานะ เอาแม็กมาเลยลูกค้าค่ะนะคะใครมีแม็กแต่งแม็กอะไรอยากจะมาซื้อยางที่ร้านก็ได้ไม่คิดค่าบริการเพิ่มลูกค้าขานะคะคือใส่ถ่วงนี่รวมราคายางเลย นี่ตัวนี้ลูกค้า ถ้าเกิดว่าพี่ใช้ปาเจโร่สปอร์ตรุ่นใหม่เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะน้องมีตัวท็อปตัวท็อปจะเป็นตัว two-tone นะคะลูกค้าเมื่อเช้าลูกค้าถามอยู่เนาะเผื่อเขาจะมาดูย้อนหลังนะคะหรือว่าดูอยู่ในตอนนี้นะพี่นะมีตัวท็อปแล้วก็มี Elite ลูกค้าค่ะนะคะ Elite จะเป็นแม็กสีดำ gloss black เงานะคะสปอร์ต ตัวนี้ก็คือดูดีนะคะสวยหรูหล่อเนาะนะคะที่เขาเรียกกันว่าหล่อๆประมาณนี้ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เท่ากันเลยถึงรอบเปลี่ยนยางมานะพี่นะยางคู่ตัวโยโกฮาม่าค่ะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะลูกค้าขา ตัวนี้ ใหม่มากๆใส่กระบะมิตซูไททันพัทได้ทุกรุ่นเลยลูกค้าค่ะแล้วตัวเตี้ยล่ะมิตซูไททันพัทโอ้ลูกค้าตัวเตี้ยไททันพัทตอนนี้นะคะเขาทำเป็นล้อกระทะมานะใครไปออกเอ่อมิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยน่ะเป็นเป็นล้อกระทะมาแล้วเขาจะมี budget ให้ลูกค้านะไปเปลี่ยนล้อแต่งนะคะเป็นอย่างนั้นไปกระทะขอบสิบห้านะคะมิตซูบิชิไททันมีลูกค้าหลายคนมากเลยไปออกออกออกรถไททันนะคะอยากอยากจะได้ล้อมิตซูรุ่นเก่าเราน่ะลูกค้ารุ่นเก่าที่เราขายสองสองห้า หกห้า อาร์ สิบหก อะยางนะคะไม่มีพี่นะคะเพราะว่ามันรุ่นเก่าก็ไม่ได้เก็บไปเลยขายไปหมดแล้วแม็กเก่าก็ช่างกิโลหมดแล้วลูกค้าทีนี้ลูกค้าอยากจะได้แม็กไปหาที่ไหนก่อนลูกค้าไปส่งลงหลอมหมดแล้วนะคะ ไปส่งลงหลอมหมดแล้วพี่ๆก็เลยไม่มีทีนี้เดือดร้อนเลยจะไปหาแม็กที่ไหนมิตซูไททันตัวเตี้ยน่ะ ก็เลยบอกพี่เขาต้องไปใส่แม็กแต่งแล้วลูกค้านะคะต้องไปใส่แม็กแต่งล้อแต่งล้ออะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ไปหายางดีๆเอานะคะก็คือได้เหมือนกันลูกค้านะคะอ่าเขาก็จะมีงบ budget ให้ลูกค้าเนาะก็ดีเหมือนกันนะพี่ๆก็เพิ่มสีสันในการขับขี่เนาะออกรถก็ใส่ล้อแต่งล้ออะไรไปนะคะ อ่ะตัวนี้สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เผื่อใครใช้กระบะตัวเตี้ยนะคะขอบสิบหกมีทั้งซีรีส์หกสิบและโอ้ลูกค้านะคะพูดไปนั่นหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยเห็นอยู่เจ็ดสิบแล้วก็ไปพูดหกสิบเป็นอะไรก่อนเนาะเป็นอะไรนะคะ ไม่ได้กินข้าว นะคะถ้าโมโหให้ไปกินข้าวก่อนลูกค้าถ้ารู้สึกหงุดหงิดนะคะ ให้ไปกินข้าวก่อนให้ไปหาของอร่อยอร่อยกินแล้วมันจะดีขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงนะถ้าพี่เกิดพี่โมโหหงุดหงิดอยู่มันพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยนะคะเป็นอะไรเนี่ย ลูกค้าไปกินข้าวก่อนเลยนะคะมาดูย้อนหลังก็ได้เนาะขอบสิบแปด X Series มีลูกค้า X Series ขอบสิบแปดรุ่นเก่าไม่มีลูกค้า ตัวนี้อุ้ย Z แซด พี X Series เออมี พี่หาลายอะไรก่อนเพราะอีสูถ้าเป็นตัวกั้นวายเขากวางที่พี่ตามหานะไม่มีลูกค้าหนูมีแต่รุ่นใหม่เนาะ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก Bridgestone Duravit พี่สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเป็นโปรโมชั่นรวม turn ยางเก่าราคาป้าย สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกค้าเนาะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลูกค้านะคะ รวม turn ยางเก่ายางพี่แตกมานะน้องปะไปแล้วแปดรูได้ลูกค้าไปเบียดมานะน้องแบบว่าอีกข้างหนึ่งมันกินในเส้นลวดโผล่ได้ลูกค้าก็คือมันจัดโปรรวมพี่มาสภาพไหนได้หมดเลยจริงหรือเปล่าจริงลูกค้านะคะระเบิดมาเก็บซากมาเนาะให้มันติดรถมานะลูกค้ามาได้เลยนะคะ อ่ะซีรีส์หกห้าเท่ากันไหมครับเท่ากันเลยรถตู้นะคะรถตู้โดยสารก็ดีรถตู้ประจำทางนะคะหรือใช้งานเชิงพาณิชย์ก็คือบรรทุกได้ดีเยี่ยมถ้าต้องการหกห้าเนาะหกห้าคือความสูงลูกค้าก็เลือกเอานะใช้งานประเภทไหนอะไรเหมาะกับเรานะคะอ่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวม turn ยางเก่าเหมือนกันเดี๋ยวน้องพาเขาพี่เขาไปดู X Series ก่อนจะใช่แบบที่ลูกค้าต้องการหรือไม่นะคะ X Series อาร์ เอส ก็มีนะลูกค้าอืม อาร์ เอส ก็มี อาร์ เอส ค่ะ อาร์ เอส ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน รวม turn ลูกค้าออกรถใหม่นะคะ แนะนำขอบสิบห้าใส่รถตู้คอมพิวเตอร์ได้เลยคุณพี่ ทีมงานผู้บ่าวหลังบ้านอุ๊ย หลังบ้านไหนหลังบ้านแอดมินหรือเปล่าหรือหลังบ้านไหนไม่ครับหลังบ้านพี่ <laughs> หลังบ้านพี่นะคะหนูนึกว่าแบบทีมงานหลังบ้านอยู่นึกว่าอยู่หลังบ้านแอดมินนี่เองนะคะไม่ใช่เนาะ X Series ลูกค้าลายนี้หรือเปล่าเนาะส่วนใหญ่มาถามหากันเนี่ย X Series เป็น X Series ตัวก้านหวายจบเลยไม่มีลูกค้าตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวม turn นะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย รวม turn มันมีทั้งยางปลายปียี่สิบสามและปียี่สิบสี่พี่เลือกเอาเนาะนะคะยางรับประกันเท่ากันสองปีนะคะและลูกค้าอยากได้ยางป้ายแดงขอบสิบแปด Bridgestone ที่เป็นยางป้ายแดงนะคะยางใหม่น้องก็มี สองหมื่นสองพัน ลูกค้าแบบพี่อยากได้ยางป้ายแดงได้เลยลูกค้าแกะจากตัวนี้ให้นะคะตัว Z นะ อีซู สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปลายปีสองพันยี่สิบสามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกค้ามานะสี่เส้น หมื่นแปดพัน ลูกค้ายางป้ายแดงเนี่ยแกะจากตัวนี้ให้เลยถ้าเกิดว่าพี่จะเอาแม็กพร้อมยางรุ่นนี้ล่ะพี่จะเอาแม็กพร้อมยางรุ่นนี้ใช่ไหมคะ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน เนาะ ปียี่สิบสี่ก็ สองหมื่นสี่พัน ไป เนาะพี่เนาะ พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะฝาครอบดุมน็อตแท้ศูนย์เนี่ยมีให้ครบเลยอันนี้คือแม็กพร้อมยางนะลูกค้าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนยางเนี่ยน้องไม่ได้แถมน็อตให้นะลูกค้าไม่ได้แถมน็อตให้ก็จะมีจุบเปลี่ยนจุบลมให้นะคะพี่ไม่เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ลูกค้าน้องจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยจุบลมนะคะเป็นลมไนโตรเจนด้วยถ้ายางใหม่ขอบสิบแปดมีลูกค้า นะคะยางใหม่ขอบสิบแปด สองหมื่นสองพัน Bridgestone นะคะโยโกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะลูกค้า เอายางเก่านะคะมาคืนเป็นศูนย์ได้ด้วยอืมมานะลูกค้าร้านหยุดวันพุธนะคะโอ้ยลูกค้าเมื่อวานอุตส่าห์บอกว่า พี่อย่ามาเพื่อนะนะลูกค้ามาจริงๆเมื่อวานดีที่เกิดว่าลูกน้องอยู่นะก็ได้เปลี่ยนเนาะได้เปลี่ยนยางให้พี่เขาไปนะคะมาแล้วมาตั้งไกลด้วยลูกค้าร้านหยุดทุกคนพุธนะคะพี่ๆตัวไหนอีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คันนี้นะคะอ่ะเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวมาเลยจ้า หันมาลูกค้าเข้ามาพอดีเลยพี่ๆเอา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  พอจ้า มาจากอุบลราชธานีหรือเปล่า ทะเบียนอุบลราชธานีนะไม่ไม่ไม่ใช่ลูกค้าไม่น่าจะมาไกลขนาดนั้น นะคะอันนี้ Dunlop enasave สามร้อยพาร์ทสี่เส้นเจ็ดพันลูกค้าที่แรกพี่เขาก็ลังเลเนาะลังเลเอาเดตันหรือเปล่า เดตันห้าพันห้าเพิ่มอีกพันห้าเจ็ดพันได้ Dunlop แบบนี้ค่ะลูกค้าเป็น Dunlop รุ่นเดียวที่ติดมากับเออ ตรงรุ่นตรงรุ่น กับยาริสของพี่เขานั่นแหละอืม ลูกค้าเป็น Space Cab ตัวเตี้ยนะคะเนี่ยลูกค้าแม็กลายเนี้ยสวยเนาะพี่ เปลี่ยนแต่ยางก็ได้นะลูกค้ายางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้าอ่ะพี่พี่ผู้บ่าวหลังบ้าน ลืมลืมเลยพี่เอายางป้ายแดงก่อนไหม เอายางป้ายแดงถ้าเป็นยางป้ายแดง Bridgestone นะพี่นะสี่เส้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ปีสองพันยี่สิบสี่นะยางปลายปียี่สิบสามอยู่ที่ เก้าพัน ทีนี้มียางใหม่อีกลูกค้ามียางใหม่ Bridgestone Duravit เนี่ยยางใหม่จากบริษัทเลยสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทลูกค้าเลือกเอานะจะเอาเป็นยางใหม่หรือว่ายางป้ายแดงปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่หรือจะเอาอะไร เอาอะไรก่อน เอายางใหม่ไปค่ะลูกค้า สวยนะลูกค้าชอบแม็กลายเนี้ยจริงๆพี่ ติดลูกค้า พี่ต้องมาทางนี้ก่อนหนูพาไปดูยางป้ายแดงก่อน ลูกค้ามาจากฝั่งธนนะคะ พี่เป็นรถถังฝั่งธนหรือเปล่าลูกค้ามาจากฝั่งธน <laughs> รถเก๋ง ฝั่งธน เอ้าเมื่อกี้หนูถามมาลูกค้ามาจากไหนคะฝั่งธนอืม แอดมินถามมาจากศิริราชศิริราชใกล้กันไหมพี่ฝั่งธนเนาะฝั่งเดียวกันไหมลูกค้า ขอบสิบห้าไปไหนก่อน เขาเก็บแล้วเหรอพี่พี่ เนี่ยลูกค้าหนูเจอแล้วหนูเจอแล้วลูกค้า มันอาจจะไม่ได้สวยงามน่าดูเนาะพี่พี่ แต่มันมาใหม่มันไม่ได้ทำความสะอาดฉีดน้ำมาลูกค้านะปียี่สิบสี่ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ มาอีกนะลูกค้า มาอีกหรือเปล่า มา <laughs> ลูกค้าออกมาสิอ่า เดี๋ยวจะพาไปดูยางใหม่ เมื่อกี้มันแบบว่ามันไม่ได้ฉีดน้ำล้างฝุ่นเดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่าเอ๊ะมันยังเก่าหรือเปล่าเอาไว้ให้พร้อมเนาะเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้พี่หรือว่าพี่ทักมานะพี่ทักแชทมานะคะพี่ยางขอบสิบห้าสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้าน่ะ เดี๋ยวหนูส่งรูปที่มันแบบว่าอ่ามันพร้อมนะคะพร้อมขายสินค้าพวกยางพวกอะไรมันของอยู่กับพื้นเนาะพี่เนาะนะคะมันก็จะเปิดฝุ่นเปิดอะไรบ้างอันนี้จะเป็นยางใหม่หนูพามาดูยางใหม่เลยดีกว่าจะได้อ่าจันลงใจนะสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า Bridgestone Duravit สี่เส้นอยู่ที่หมื่นห้าร้อยลูกค้าขาเป็นยางใหม่เลยยางป้ายแดง เก้าพันห้าร้อย พี่เพิ่มอีกนิดหน่อยเอายางใหม่ก็ได้หรือว่าคิดว่ายางป้ายแดงมันทนกว่าเป็นยางสเปคศูนย์ก็เอายางป้ายแดงไปนะพี่นะมีหลาย choice ให้เลือกมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเป็นรถตู้น่ะแม็กมีไหมขอบสิบห้าไม่มีเลยลูกค้าแม็กรถตู้ขอบสิบห้าก็จะเป็นพวกโตโยต้ารุ่นเก่าเนาะที่มันเป็นขนาดขอบสิบห้าทีนี้มันจะหายากเหลือเกินลูกค้าก็ไม่ได้เก็บไว้อีกเช่นกันหรือพี่ไปหาได้แม็กจาก เอ่อที่อื่นมานะคะ หรือว่าอะไรเงี้ยมาซื้อยางก็ได้ลูกค้าขานะคะ ตัวนี้เป็น Dunlop ราคาก็ soft ลงมาอีก ถ้า Dunlop ดอกยางประมาณนี้ลูกค้านะคะ เป็นรุ่น Ventec นะคะ วี หนึ่ง ตัวนี้เนาะ ถ้ามันเหมาะกับไซ ถ้ามันตรงสเปคลูกค้าเอา Dunlop นะคะสี่เส้นอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย นะคะ แปดพันแปดร้อย ตัวนี้ยางใหม่เหมือนกันค่ะพี่นะคะ ยางบวกแม็ก ไม่มีลูกค้าแม็กแม็กขอบสิบห้าน่ะที่ไปใส่รถตู้นะหายากยากลูกค้านะคะ ถ้าโตโยต้าน่ะโอ้โห พี่นึกดูว่าแม็กโตโยต้าขอบสิบห้าเนาะ นะกี่ปีแล้วลูกค้า อายุการใช้งานนะสิบปีอย่างต่ำอะสภาพสวยๆนี่ บางทีเนี่ยเจอเจอมาเปลี่ยนคันนึงหนูก็ต้องเก็บเก็บไว้ได้วงนึงแบบนี้ลูกค้ากว่าจะไปกว่าขอบสิบห้าจะมาอีกอ่ามันดีวงนึงโอ้โหกว่าจะประกอบร่างได้ สี่วงลูกค้า ถอดใจเหลือเกินลูกค้าไปหา